จากใต้พิภพสู่เทคโนโลยีถ่านหินสะอาดตอนถ่านหินพลังงานใต้พื้นพิภพ รู้หรือไม่ครับว่าถ่านหินอย่างผมมีต้นกำเนิดอย่างไร ถ้าอยากรู้มาย้อนเวลากลับไปพร้อมๆกันเลยครับ กว่าร้อยล้านปีก่อน โลกของเรามีซากพืชทับถมกันอยู่ใต้หนองน้ำเป็นจำนวนมาก และเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงของผิวโลกจนแผ่นดินทรุดตัวลง จึงทำให้ซากพืชที่ถูกสะสมอยู่ก่อนแล้ว ถูกบีบอัดจากโคลนและตะกอนดินที่อยู่ด้านบน เกิดการทับถมซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากนั้นเมื่อได้รับความร้อนและแรงกดดันจากภายในโลก ก็ทำให้ซากพืชที่ทับถมเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงจนแปรสภาพกลายเป็นถ่านหินในที่สุดนั่นเอง ซึ่งถ่านหินนั้นนะครับก็แบ่งได้ ห้า ประเภทด้วยกัน ถ้าเรียงลำดับจากชั้นที่อยู่ด้านบนสุดก็เริ่มตั้งแต่ พีท ลิกไนท์ ซับบิทูมินัส บิทูมินัส และสุดท้ายแอนทราไซต์ ซึ่งถ่านหินแต่ละประเภทก็มีคุณสมบัติและความเหมาะสมในการใช้เป็นเชื้อเพลิงได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เริ่มรู้จักถ่านหินกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะครับ